สวัสดีจ้ามื้อนี้จ้ามาพบกับเซลมีนาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มีนาสิพามาเบิ่ง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มือสองด้านหลังจ้าเยอะมากๆเลย โปรโมชั่นช่วงนี้จะเป็นยังไงมาดูเลยจ้า จ้า ตัวนี้นอกจากจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มือสองจ้า ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่จ้าใช้งานไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง จ้า ตัวนี้มีนาจัดโปรพิเศษจ้าจองกับเซลมีนาวันนี้ ดาวรับรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า รับรถ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ ตัวนี้จะผ่อนได้สูงสุด หก ปีจ้ะ รายปีของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทจ้ะ แล้วก็จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทจ้า รถก็จะมีการตรวจเช็คปรับสภาพให้ใหม่จ้ะ เก็บสีเก็บรายละเอียดรอบคัน ตัวนี้ราคาตัดสดเลยได้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทถ้วนจ้ะ โอนฟรี ฟรีทะเบียนพรบปีแรกจ้ะ จะส่งฟรี ยางหน้ามีนาเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีหนึ่งคู่จ้ะ ไม่ไม่ได้บวกเพิ่มจ้ะ สนใจจ้ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สี่ สี่ เซลมีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้ะ โทรหรือแอดไลน์ก็ได้จ้า ยางหลังเหลือจ้ะ